ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับผมก็ได้พา อ่ามาชมงัว หน่อยสวยๆนะครับ ว่า ที่ตัวนี่ผมนึกว่ามัน นะครับ แม่เดียวกันนะครับ อืม ครับ นี่ครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ ร่วมกันทั้งสามตัวเลย นะครับสี่ครับแม่ขาวนะครับ เอามาเล่นกัน อืม นะครับ สวยๆนะครับ อืม สามตัวแดงนี่ครับ เป็นหลานเป็นพี่น้องกันเบิดนะครับเพราะว่าว่า คอกเดียวกันนะครับ ญาติเพิ่นมาขอแบ่งนะครับ ได้มาทั้งสามแม่สี่แม่กับแม่ขาวครับ แม่ขาวนะครับ แม่ขาวนี่ จะได้แม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นแม่ขาว แต่ว่า ทับงัวแดงในขาว แต่ว่างัวขาว ทับมาอีกได้แดงนะครับนี่ สี่ตัวกันนี่ครับ สายพันธุกรรมนะครับ เป็นงัวตะนอกไงทั้งสามทั้งสี่ตัวนะครับนี่ อยู่ด้วยกันนะครับ นี่จะสวยๆนะครับ มีคนมาขอแบ่งเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นบอกว่า เก็บไว้ก่อนเพราะว่า กลัวสิได้นะครับ เป็นงัว ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ นี่แม่ขาวก็สวยนะครับ สวยงาม ทั้งสามทั้งสี่ตัวนะครับ เป็นงัวสวยๆนะครับ ตัวน้อยเกิดเป็น อยากเล่นนะครับงัวสี่ตัวนี้ นะครับเป็นปล่อยไว้กลางทงนะครับ ปล่อยไว้กลางทง มันก็เลยมาทายเบิ้งว่า โอ้ก็อยู่น้ำกันดีเถอะมีแต่ตัวงามๆงัวแดง ตัวหนอกสวยๆตรงขาหน้านะครับ ไปอัดหัวอาหาร นะครับฉีดยาฆ่าพยาธิ ฉีดยาบำรุงให้เพิ่น นะครับ เพิ่นก็สิได้ สุขภาพดีขึ้นนะครับ อัดหัวอาหารเข้าไปนะครับ เอาไปประกวดสายลูกผสมนี่เพราะว่า อ๋อบ่ บ่ย่อยนะครับบ่น่าเกลียดนะครับอืม นี่ยังว่าหน่อยตัวนี้ครับ นี่ครับ ผมว่าบ่น่าเกลียด สวยงามมากๆนะครับ เมื่อแม่ขาวมาเตรียมน้ำ นี่ครับสวยงามเบื้องหน้าเขาครับ เป็นว่าน่ารักนะครับ ทั้งสามตัวเนี่ยครับเป็นว่า สุดยอดเลยนะครับนี่ สุดยอดของงัวแดงเลยนะครับ เบิ้งตัวหนึ่งก็แล้วตัวหนึ่งนะครับ เม็ดสีกับว่าแตกต่างกันนะครับนี่ สวยงามมากๆอืม เป็นพันธุกรรมที่ หาเบิ่งยากนะครับ ตัวนี้ก็ตะหนอกใหญ่ นะครับ ตัวพี่ไอ้ก็ตะหนอกใหญ่นะครับแม่ขาวก็ตะหนอกใหญ่มาร่วมกัน อืม นี่ครับ สวยงาม นะครับ สุดยอดพันธุกรรม นะครับ เห็นแล้วก็สะออนพี่น้องเอ้ย นะครับเห็นความงามของเขา นะครับการเลี้ยงงัว เออถ้าเขาได้งัวงาม มันก็เฮ็ดให้เรามีกำลังใจนะครับ ฟางบ่มีเราก็ได้ซื้อไว้ตาเขา นะครับ ช่วงหน้าแล้งหน้าฝน นะครับเราก็ต้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้จะเป็น อ่า ปากเขาเปื่อยนะครับ ตัวใหญ่ก็งามครับ สามตัว สวยงามมากๆนะครับอืม อืม สวยครับ อืม สวยงามๆ อืม สวยนะครับ สวยงาม นะครับ มันจะเข้าไปเข่าห่มแล้วครับ ครับแดงมางามมาย่อมไปเลย นะครับ สวยงามมากๆอืม โอ้ยสวรรค์ งัวงาม อ่า อืม เบื้องข้างล่างครับท่านผู้ชม กินก้นหางเขา นะครับ สุดยอดนะครับ อืม ก้นหางโอ้ย สุดยอดเลย งาม ง่วงงาม อืมอืม อืม อืม กินยังมาเจ้า อืมงามนะครับ พัฒนา อืม ฮ้อนเข้าห่มแล้วมั้ง อืม เข้าห่มแล้ววะงัวน้อย สวย สวยงามนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ งัวเลี้ยงง่าย สวยนะครับ ช่วง สี่โมงเช้านะครับ งัวก็สิเริ่มร้อน นะครับ ก็สิได้เข้าห่มพักผ่อน นะครับ ตามประสางัวบ้านบ้านเรานะครับ อืม อืม กินดี กินง่าย แผ่นหลังครับ ตะหนอกใหญ่ <laughs> โอ้ยงัวตะหนอกใหญ่ ร่วมกันแล้ว สวยงามครับ มักเล่นนะครับ อืม งามนะครับ สวยงามมากๆเลย กินหญ้าดีนะครับ ท่านผู้ชม ครับเขาชอบกินหญ้าครับ ไปแล้ว สวยงามนะ งามมาก ครับกลางแจ้ง จากตัวเล็กเป็นพี่ตัวเล็กเป็นน้อง สวยนะครับ อืม อืมกำลังเหล่งกิน หญ้า สวยๆนะครับ นี่คือกำ งามนะครับ นี่ กำลัง กินหญ้าดี ช่วง เช้าๆนะครับ อืม งามครับอืม เนื้อหนังมาเต็ม นะครับ เต็มมากๆเนื้อหนังครับ สวยนะครับ อืม อืม สวยงามนะครับ อืม สามตัว หยอกกำลังหยอกกัน อืม อืม สวยงาม ยืนแล้ว อืม อืมงาม เบิ่งลำตัวครับยืนครับ บ่ได้จัดนะครับ อืม อืม บ่ได้จัดถ่ายเขาเลย ยืนดีมากนะครับ อืม อืม สามตัว หยอกกันแล้ว อืม อืม สามใบเถา สามใบเถาสามใบเถา ครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำนะครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ